ศึกษาให้ถ่องแท้ว่าสถาบันเหล่านี้มีบุญคุณกับสังคมไทยช่วยจรรโลง <sighs> ก็น่ะ เจอคนแบบนั้นน่ะ คนที่เนี่ย ที่ว่ามาพูดให้เด็กเขาไปติด เพื่อตัวเองอ่ะ เขาก็คือคะนองเพราะว่าวัยมันได้ ซันญ่าเคยเป็น ประเภทไม่กลัวตายเว้ยเดี๋ยวต้องออกไปนะ เออเฮลเฮลหน่อยอ่ะ แล้วไม่เออพอเจอเข้ากับตัวเองไปอยู่หลังกำแพงได้คิดได้ทุกทีนะคะ แล้วใครที่อยู่ในนั้นโคตรทรมาน จะบอกให้แค่ซันญ่าไปเจอกงสุลอเมริกา แค่เขาจะรอให้ซันญ่ากลับบ้านอะตอนเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตอนที่ซันญ่ากลับมาเกี่ยวกับเรื่อง แค่เอ่อซันญ่าหาที่มาที่ไปของ เงินที่เราไปรับจ้างแล้วเสียแท็กอ่ะ มันมีหลายปีมากที่เขาหาให้เราหาที่จะมาที่ไปว่าเงินมาจากไหนทำไมเอามาส่งบ้านได้เยอะอะนะ เอ่อกลายเป็นว่าซันญ่าต้องขึ้นศาลตั้งหลายปีเกี่ยวกับเรื่องภาษีแท็กนะ เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ทำ แค่เขาให้เราไปอยู่ในนั้น รอให้ศาลตัดสิน แล้วก็เอ่อกว่าจะไถ่เขาเรียกว่ากว่าจะประกันออกมาได้โอ้ยนิดหน่อยก็จะตายอยู่แล้วนะคะ นี่เจอกันเป็นปีๆถ้าเขาเรียกอะไร เอ่อ อะไรนะสู้ความเนี่ยแพ้ก็ติดแน่ๆเต็มๆสู้ติดแน่แพ้ติดนานอย่างที่จะลุงนั่นน่ะพูดอะอะไรนะชูวิทย์อะ แต่ถ้าสารภาพก็ติดพอประมาณอันนี้เรื่องจริงนะคะแต่ซันญ่ายังไม่มีประสบการณ์กับคุกเมืองไทยเท่านั้นเองนะคะไปอยู่เมืองนอกถามซันญ่าเลยเพราะมันเป็นการผิดพลาดที่เราไม่รู้ตัวนะคะมันเป็นได้เพราะเราไปรู้เรื่องสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องนี่แหละมันทำให้เราเป็นเรื่องเรียนรู้เหมือนเราเข้ามหาลัยแล้วตอนออกมานี่เหมือนจบหลักสูตรเลยนะคะ อันนี้เรื่องเรื่องที่ซันญ่าพูดเป็นเรื่องปัจจุบันผมสอนลูกสาวตลอดว่าห้ามไม่ให้เราไปคิดก้าวล่วงในสิ่งเหล่านี้ เหมือนกับคนเอา เอาอันนั้นมาต่อหน่อยนึงไอ้นี่มาต่อหน่อยนึงไอ้นั่นมาต่อหน่อยนึงนะคะ ก็อย่างชาวเขมรเขาก็ไม่ชอบที่ไทยเคยไปเป็นเจ้าชีวิตฝั่งนู้นมาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องไอ้สมบัติเก่ามรดกโลกที่เพิ่งจะบรรจดแจ้งเมื่อไม่กี่ปีนะคะแล้วก็ฝั่งลาวที่จริงๆแล้วมันเป็นอาณาจักรเก่าของล้านช้างอีกลาวกับอีสานเนี่ย เราก็เอาไอ้ส่วนที่เป็นพระเจ้าอนุวงศ์มาแพ้ แม่ย่าโม แล้วถูกจับเข้ามาคุมขังจริงๆท่านเป็นลูก เลี้ยงของพระเจ้าแผ่นดินกรุงธนกับพระเจ้าแผ่นดินของสยามตั้งแต่ต้นรัชกาลนะอาณาจักรล้านช้างเนี่ย กลับไปจนบางพระองค์สิ้นชีวิตก็มีองค์ต่อไปแต่งตั้งทางฝั่งไทยแต่งตั้งขึ้นนะคะแต่พอเขาแข็งเมืองเสร็จแล้วเขาแข็งไม่ตลอดไง เขาแข็งไม่จริงทางเอ่อพอไปปราบเสร็จแล้วได้ก็ได้มาไม่นานแต่มันไกลมากไงไกลความไกลด้วยแล้วตอนหลังก็ไอ้อาล่าอาณานิคมเข้ามาแทรก มันก็เลยกลายเป็นทำให้เราได้อ่านประวัติบ้างเอาสิ่งไปเรียนรู้ศึกษาเรื่องพวกนี้เราได้นั่งในใจของคนยุคนั้น กับเนี่ยช่วงเนี้ยที่เราศึกษาทำไมสัญญาถามตัวเองไอ้บนเกาะพะงันนี่มันไม่ได้มีศาสนาเดียวนะคะน้องเด่นของเก่าเขาเป็นมุสลิมอิสลามนะ แล้วเขาก็เป็นคนจีนด้วยจีนหลายอย่างมากจีนไหหลำจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีนะคะแล้วก็จีนกลุ่มจีนทั้งนั้นจีนตัวดำเจ๊กไทยเล็กเจ๊กดำที่เขาเคืองๆเนี่ยก็เยอะ <laughs> ถ้าเราไปบูลลี่เขาแบบนี้นะหรือว่าอะไรล่ะคนไอ้เขมรขาวลาวเตี้ยที่ไปต่อว่ากันอย่างเงี้ยไม่ถูกเลยนะคะ เหมือนเราเรียกเขาว่าเจ๊กอ่ะจริงๆอ่ะญาติซันญ่าเนี่ยเขาก็แต่งงานกับคนจีนคนจีนเกิดในเมืองไทยเป็นเชื้อสายไทย สัญเชื้อชาติเขาจีน จากที่เมื่อก่อนเรียกเอ่อเจ๊กน้อยโกลาเวลาต่อหน้าเขาห้ามเรียกเจ๊กนะให้เรียกเขาโกนะคะเรียกโกเรียกเจ๊กแล้วก็เฮียเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเอามาเอามาขนข้าวในลานไปเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่มีตังค์สมัยก่อนธนาคารยังไม่มีเนาะมีธนาคารกรุงเทพอะไรสักอย่างกรุงเทพพาณิชย์ กลายเป็นเดี๋ยวนี้เขายุบกรุงเทพพาณิชย์ออกเหลือแต่กรุงเทพธรรมดากับไทยพาณิชย์แยกขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงไป นั่นแหละเอ่อ ไม่มีเงินก็ต้องไปกู้เขาคิดดอกร้อยละสามถังแม่เสียนาให้เจ้านี้ไปนะคะโดยที่นายอำเภอเป็นเอ่อเป็นจัด เป็นผู้ตัดสิน ว่าแม่ไม่ใช้หนี้